สวัสดีครับ เน็ตเองครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพิจัย IT โลโก้โลโก้ก็เปิดรายการนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะให้ดู Screen Capture นะครับ เพื่อที่จะได้แบบว่ารู้จักหน้าค่าตากันนะครับ สืบเนื่องจากนะครับ ไอเดียที่เราจะทำคลิปวิดีโอเวอร์ชันใหม่นะ เนื่องในโอกาสวันแม่ปี 2560 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในอีก2สัปดาห์โดยประมาณนะ แล้วทีนี้เราจะเพลงที่เราใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น rare item เป็นเพลงที่ไม่ค่อย popular นะครับ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แล้วทีนี้มันหาคาราโอเกะไม่มีนะครับ ความท้าทายที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องทำการตัดเสียงร้องเองนะครับ โดยการแบบดาวน์โหลดไฟล์ mp3 มาอะไรอย่างเงี้ย ตัดเสียงร้องออก แล้วนั่นแหละ แล้วมันก็ต้องหาวิธีตัดเนาะ ซึ่งเราก็พบว่ามันมีโปรแกรมชื่อว่า Audacity ก็เป็นโปรแกรม freeware นะครับ ให้ดาวน์โหลดมาใช้กันได้ฟรีๆแบบถูกกฎหมายนะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบมีทุนอะไรมากๆ ก็มีเงินเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ donate บริจาคให้เขาได้นะครับ โอเคสำหรับวิธีการขั้นตอนในการตัดเสียงเนี่ย มันมีคนทำเอาไว้อยู่แล้วใน YouTube นะครับ ก็ไปค้นดูกันได้นะครับ ส่วนของเน็ตเนี่ย มันจะเป็นปัญหานิดๆหน่อยๆ ตอน export หรือว่าตอนเรียกว่าอะไรอะส่งออกอะ <laughs> ส่งไฟล์ที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ ออกไปใช้งานในรูปแบบของ mp3 เนี่ยมันมีเรียกว่าบั๊กนะ มันมีความไม่ smooth นะครับ นิดหน่อยนะ ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่เนาะ หลังจากที่เราตัดเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือตัดเสียงแล้วนะ แล้วทีนี้เราก็จะ export ออกไปใช้งานนะครับ เลือก export audio นะครับ แล้วก็เลือกประเภทไฟล์นะที่จะ export เราเลือกเป็น mp3 นะครับ แล้วก็ save เนี่ย มันจะติดตรงนี้นะครับ ถ้าเราโอเค มันจะเป็นแบบนี้ could not open mp3 encoding library นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด คือมันพยายามจะหาไฟล์ชื่อนี้นะครับ lib น่าจะย่อมาจาก library นะ mp3 lame dylib นะครับ ซึ่งมันไม่มีนะ ลักษณะนี้คือไม่มีนะครับ ก็ cancel ไปก่อน อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆแล้วก็เลือกคลิกตรงนี้นะครับนี่ to get a free copy of Lame click here ก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือก Lame installation section นะครับ แล้วเขาก็จะให้เปิดเพจนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยทำบน Mac นะครับ ก็ถ้าเราคลิกเขาบอกว่าให้คลิกด้านซ้ายนะ ไม่ให้คลิกขวานะครับ แต่ว่าเราจะคลิกขวาแล้วก็ Open New Tab นะ เพราะว่าถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ย มันจะหน้านี้มันจะหายไป แล้วเราจะต้อง back กลับไปกลับมา ขออนุญาตไม่ทำให้ดูนะครับ โอ้ เปิดไว้เยอะมาก ปิดกันนะงง อ่ะ โอเค นะครับ เราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ข้อ 2 directly underneath for a FFmpeg and Lame on Mac OS X click below นะ left click the link Lame library version 3.99.5 for Audacity on Mac OS .dmg อันนี้นะ แล้วก็ดูอันนี้ใช่ไหม โอเค ก็ดาวน์โหลดมานะ จริงๆ อันนี้แอบดาวน์โหลดหลายรอบแล้ว <laughs> แต่ว่าอยากทำเอาไว้ให้ดูกันนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าดาวน์โหลดเคยดาวน์โหลดมาแล้ว อ่ะ เราลบกันนะ ก็อันนี้มันไม่ได้ zip มานะ เราก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ปึ๊กนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ต่อเนาะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ทำยังไงนะ ก็ง่ายๆครับ <laughs> เปิดไฟล์ที่เขาแนบมาเนี่ยนะ readme cannot open นะครับ เขาก็จะบอกว่า double click the Lame library version 3 blah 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 file and follow the instructions and the installation โอ้ออกเสียงผิด the instructions and in the installer to install Lame นะครับ If after double clicking you see an error like the below นะเป็นแบบนี้นะ คุ้นๆไหมนะครับ ให้ please click right click or control click Lame then choose open then click open again to always allow this package to run.
เลื่อนมา
คลิกขวานะครับ แล้วก็ open แล้วก็ then choose open again to allow this package to run.
โอเค continue install
ไวรัสมาจ้า <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวลองไปดูกันนะ
ว่าได้หรือยัง
คำเตือน You are about to export a mp3 file with the name เพลงรักแม่ Official Audio. Normally these files end in .mp3 and some programs will not open files with non-standard extensions. Are you sure you want to export the file under this name? Yes. Replace. เขาก็จะให้ใส่นู่นนี่นั่นนั่นอีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่แค่ track title ก็ได้
Artist นี่เขาชื่อละมุดนะครับ ถือโอกาสให้เครดิตตรงนี้ไปเลยละกัน แต่ว่าเราอันนี้เพลงเนี่ยเราจะเอาไปcover นะครับ ลอง cover แล้วก็ใช้ประกอบ Presentation วันแม่ปี 2560 นะครับ ซึ่งเราซีเรียสอย่างเดียวเรื่องของลิขสิทธิ์ ซึ่งมันก็คงไม่เป็นไร เพราะว่าเราใช้ cover นะ เราเอามา cover นะครับ เราไม่ได้เอาเพลงเข้ามาแบบโจ้งๆเลยอะไรเงี้ย ก็ขออย่างเดียวก็พอคือ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนเรื่องการสร้างรายได้บน YouTube อะไรเงี้ย ถ้ามันจะสร้างให้เขาได้ก็ถือเป็นคุณงามความดีของเขาไปนะครับ เป็นยกผลประโยชน์ให้เจ้าของผลงานไปนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ Open โอเค เย้ ได้แล้ว
น่าจะได้นะไม่รู้เหมือนกัน
อย่างที่บอกนะครับว่า เอ๊ะ อันนี้มันอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอ หรือเราแค่ใส่ .mp3 ข้างหลังก็จะได้ หลังจากที่ export เสร็จแล้วนะครับ ไฟล์มันจะเป็นหน้าตาแปลกๆนะครับ ก็คือเป็น text นะ ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ตระกูลไฟล์เสียงอะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ แค่ rename หรือว่าเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ใส่ .mp3 เข้าไปก็จะใช้งานได้ทันทีครับ ได้ละ
นะครับ
เสียงมันจะเบานิดนึงไม่เบาไม่เบา ลืมเพิ่ม เวลาเราไปใช้งานเนาะ ก็ drag and drop มาเลย
โอ้
ประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาไม่สามารถencode หรือว่า export ไฟล์เสียงออกเป็น mp3 ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ประสบปัญหา ลักษณะเดียวกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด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 บาย